สวัสดีขอนแก่นจ้า วันนี้ดาวพาทุกคนมาขอพรนะคะ ที่พระมหาธาตุแก่นนครค่ะทุกคนนี่วัดสวยมากเลยค่ะ
ผู้ใดเป็นคนขอนแก่นแน่คอมเมนต์แน่นี่ครับใหญ่มากมีทั้งหมด9ชั้นผมไปอ่านประวัติมาเขาบอกว่าด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำยอดเป็นทองคำ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในวัดกันค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ
ผู้ใหญ่แห้งผู้ใดเป็นคนขอนแก่นมาคอมเมนต์หน่อยเด้อผู้ใดเคยมาคอมเมนต์แน่
ขอเสียงคนขอนแก่นนะจ้า
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันคือที่นี่เขาจะแบบมาทำบุญกันนะอ๋อมันขึ้นได้ดาวมันขึ้นด้านบนได้ไปชั้น9ก็ได้นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศด้านในนะแค่ชั้นแรกป่ะเดี๋ยวไปไหว้กัน ตรงนี้เหมือนเป็นอะไรนะพระสารีริกธาตุเหรอเออใช่จริงด้วยนั่นไงไป
พระธาตุ ทุกคนมาขอพรพระสารีริกธาตุกัน
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันอ๋ออันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนี่ครับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของคนขอนแก่นเลยนะมาไหว้พระขอพรไปด้วยกันนะครับทุกคนนะพิมพ์สาธุก็ได้นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะตรงนี้คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่พระมหาธาตุแก่นนครนะครับ
พระบรมสารีริกธาตุ
จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวข้างบนกัน
วิวเมืองขอนแก่น
อ๋อนี่เขาขึ้นมาได้นี่อันนี้คือชั้น2
ถ้ามันขึ้นสั้นได้ต่ออีก
ตรงนี้ก็คืออ๋อนี่ไงบึงแก่นนครอยู่ตรงนี้อาดาเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> นั่งหอบแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น5แล้ว
มีทั้งหมด9ชั้น
อีกหน่อยหนึ่งต้องเดินเอานะไม่มีลิฟต์นะ <laughs> สีหนาของคนขึ้นมา7ชั้น เหลืออีก2
คนสิได้บุญคนมีบุญ
<laughs> เฮ้ยเริ่มเห็นวิวสวยแล้วเห็นไหม
เขาเอิ้นน้องหยัง
เขาเอ้ยไอ้บึงแก่นนคร
บึงแก่นนคร
นี่เดี๋ยวไปเห็นชั้น9จะเป็นยังไงอีกกี่ชั้นดาว
ชั้นสุดท้ายนี่
<laughs> เฮ้ยถึงแล้วโอ้
เฮ้ยข้างด้านบนวิวสวยนะ
ไปดูทางนู้นกันวิดูวิวเมืองขอนแก่นได้แบบ180องศาเฮ้ยไม่360องศาเลยนั่นไงเมืองขอนแก่นตึกสูงๆนั่นน่ะเออนี่นะครับสวัสดีทุกคนจากเมืองขอนแก่น
360 เลย นู่น เมืองขอนแก่นค่ะ วันนี้มาขอพรที่วัดพระธาตุมหานครเป็น
พระมหาธาตุแก่นนคร
พระมหาธาตุแก่นนครค่ะทุกคน
เออ
เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวขอนแก่นเลยเมื่อย
<laughs>
ขึ้นมาเก้าสั้นค่ะทุกคน จากสั้นหนึ่งมาสั้นเก้า
แต่ลมเย็นมากเลยนะด้านบนนะจากพระมหาธาตุแก่นนครชั้น9นะครับเนี่ยเราจะเห็นอันนี้เป็นบึงแก่นนครส่วนอันนี้เป็นเมืองขอนแก่นใหญ่มากเลยนะมันดูวิวได้แบบ360องศาเลย
ใช่ขอเสียงคนขอนแก่นนะจ๊ะมีคนขอนแก่นในหนีเบิงบอหรือว่าดูคลิปจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะทุกคน วิวด้านบนสวยค่ะทุกคนเข้ามาดูวิวเมืองด้านบนแล้วก็มาขอพรกับองค์พระบรมสารีริกธาตุด้านบนได้
อยู่ชั้น9
ใช่อยู่ชั้น
อันนี้คือชั้น 9ของพระมหาธาตุแก่นนครนะตรงนี้เราจะเห็นวิวแบบนู่นเมืองขอนแก่นตรงนี้คือบึงแก่นนครบรรยากาศดีมากลมเย็นนะตอนแรกเดินขึ้นมา
ไป
<laughs> เหงื่อแตก
เดินจากชั้นหนึ่งขึ้นชั้นเก้าค่ะทุกคน
ถึงเดินเหนื่อยแค่ไหนปากก็ยังสวยนะ
ขึ้นมาถึงชั้นเก้าปากกันยังงามอยู่ค่ะ เพราะว่าใส่ลิปฟินเนอร์ค่ะ มีทั้งหมด7สีเลยค่ะ
เออสนใจสั่งซื้อทำไง
ใครอยาก พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
นี่ครับด้านบนชั้น 9 จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบนนี้นะครับประดิษฐานอยู่บนชั้น 9 ของพระมหาธาตุแก่นนครขึ้นมาสักการะได้นะที่ชั้น 9 นะอิ่มบุญแล้ว
อิ่มบุญว่าอิ่มบุญจังไดขึ้นมาหอดสันเก่าพุ่นเนาะ
<laughs> ผู้ใดเป็นคนขอนแก่นเคยมาไหว้หม่องนี้นะคอมเมนต์นะ
แล้วก็มาขอพรด้วยกันนะคะทุกคนใครดูคลิปนี้อยู่ก็ขอพรไปด้วยกันแล้วก็ขอให้สมหวังทุกคนนะคะ
โชคดีมัน
โชคดีทุกคนค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างอิ่มบุญไหม
อิ่มบุญมากค่ะทุกคนใครมาเที่ยวขอนแก่นก็แวะมาขอพรได้นะคะทุกคนมาขอนแก่นนี่ต้องไปเที่ยวที่ใดกินอีหยังคอมเมนต์แนะนำมาได้จ้ะคลิปหน้าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรคอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
<laughs> นี่ครับ กว่าจะขึ้นไปถึง <laughs> เหงื่อแตกซะ <laughs> บุญ
นี่แหละเขาเอิ่นคนบุญ คนบุญหลาย